จากการที่ครูริชชี่ได้ศึกษากฎสัจธรรมเกี่ยวกับความโชคดีหรือกฎแห่งความโชคดีเนี่ย ครูริชชี่พบว่ามีกฎอันนึงที่เราทำได้ง่ายมากเลยในการดึงดูดโชคดีเข้ามาหาเรา นั่นก็คือการที่เราไปแสดงความยินดี กับผู้อื่น เมื่อผู้อื่นเขามีข่าวดีเข้ามา เขาได้รับสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เขามีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นในชีวิต เราก็ไปแสดงความยินดีกับเขาด้วยความเต็มใจเลย เหมือนที่ทางฝรั่งเขาจะมีคำพูดว่าให้เราเนี่ยยินดีในความสำเร็จของผู้อื่น ราวกับว่าเป็นความสำเร็จของตัวเราเอง นี่เป็นหลักการที่ทางพวกฝรั่งตะวันตกเขาสอนกัน ครูชี่ก็เลยมาศึกษาว่าแล้วก็ได้ค้นพบว่าจริงๆแล้วในทางพุทธศาสนาพุทธะได้มีสอนอย่างนี้เหมือนกันนะ คือ มุทิตาไง ในพรหมวิหารสี่มีเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขา มุทิตาเนี่ยอันที่สามเนี่ยซึ่งแปลว่าการที่เราเนี่ยมีความยินดี มีความแสดงความยินดีในสิ่งดีๆของผู้อื่น ในเรื่องราวดีๆของผู้อื่น แต่ในทางคนไทยส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเราแค่อนุโมทนาสาธุเวลาที่คนไปทำบุญหรือไปทำไหว้พระทำบุญมาแล้วก็แค่อนุโมทนาสาธุ อันนั้นก็ถูกอนุโมทนาสาธุก็คือเป็นการยินดี แต่ในทางสัจธรรมเนี่ย ไม่ได้มีแค่เรื่องการทำบุญ มันมีเรื่องชีวิตส่วนตัวเรื่องราวเรื่องการทำงานทุกอย่างรอบด้านเลย เพราะฉะนั้นเพื่อนๆสามารถที่จะแสดงความยินดีกับผู้อื่น ในเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นกับเขา ทั้งทุกๆด้านเลยทั้งสุขภาพการเงินการงานความรักทุกอย่าง